โอ้ แนววางแถวเป็นแนวเลยนะ โอ้วางสองฝั่งเลยอ่ะโอ้ เก็บแนวนะแนว เอาละ มีอวนนะไปหาวางอวนตะโปแดงวางปลาเทศวางปลาบอกกัน ไหนปะ แดงอ่ะ ที่มาของไปไหน แล้วไปอ่ะมาของ ได้ทุกคืนเลย โอ้ยวางขอเกี่ยวไอ้เฉิน เฉินเป็นตะขอเนี่ยระวังนะ ลมแล้วนะ ลมไปไหนอะ
หลายโลนะแรงหนักกือเลยอะ
ปลาพง4 โลมั้ง
ไม้อะ มันโดนไม้โดน
ดินพับ
ปลาพง4 โล 8เลย นี่หรอรถอะ ยังไม่หมดอีกไว้หาแดง แบบร้อนมากเลย ตรงนี้แบบมีอะไรกั้นเลยเนี่ย ไปเราโดด
ร้อนแบบไม่มีอะไรกันเลยนะ
สิ่ง
มีปุ่มกดหยุดแต่ไม่รู้สถานตามกดหยุดไปแล้ว
รอ mission fail เลยวันเนี้ย
แต่เช้าเลย
ติดเช้าตูเลย
อืม
รอเลยเขาอะ รอเลยนอนรอแล้วอะ นอนรออยู่บ้านเลย เฮ้ยปลา
จัดไป mission complete
หุ้ยโป่ง หุ้ยเด้ถอดเด้ถอด
กดอีกแล้ว
ที่เธอไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้
อืม
เหวียงดะเลย
โอ้ยติดไม้ปะนี่
อืม
โอ้กี่ไรโดด
หนักปือเลยอะ
โอ้
โอ
โอ้ปลาออก้แล้วอุ้ย
อุ้ย
โหยังอยู่
มันบอก
ปลาบอกปลาบอก
โอ้กี้แล้วมาโดนฝูงมันบอก
เฮ้ยสอง
สอง
โอ้ยมันติดไม้ได้หลายตัวน่ะ
จัดไปสองโอ้ยโอ้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไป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 
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยบ่าเลย
นี่นี่นี่ทำเล่นนะ
นี่ไง นี่อ่ะนี่อ่ะ
ทำเล่นนี่
เล่นเล่นถอดได้เนี่ย
ของแท้ของแท้
แท้เด้อของแท้เด้อ
ว่าหลบก็ไม่ทันเนอะ
น่าจะจองไม่เห็นนะ
ไม่เห็นอ่ะ
โอ้บ้า
โอ้เอาเอาเอา
ปิดเพลงปุ๊บรู้เรื่องนี้
เอา
ก็เห็นว่าปลาบอกปลาบอก
ตักว่าน่ะ
เดี๋ยว
ตัก
เอา
แล้วมันเป็นเลย นี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว งัว
ปลาไม่ใช่บัว
พอแต่ยืนอ่ะแก้วขึ้นไปนะเราบอกใครนี่หรือเปล่าของจะเป็นเลย
อืมมันยังเป็นอยู่ในใส่ไปเลย
เมื่อกี้มันกันให้ กันให้
เฮ้ยมันกันหรอก
มันกินรก
จะกระโดดออกอะ
เออใช่
โอ้ยจะได้นั่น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 โอ้ยโอ้ยปลาดุก
นั่นอ่ะ
ปลาบอกกัดนั่นน่ะ
ก็ชายเลนไหนอ่ะ
ปะบอกกัดแล้วเราอะ เสียงแก้วขึ้นไหมเสียงแก้วขึ้นไปนู่น
เครื่อง 3,500ด้วย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
ทำไม
ก็เก็บแผลแบบนั้น
ตอบใครอะ
ทำกับข้าวทำกับข้าวอ่ะ
โลครับ ไม่ได้ทำไงลงมาเที่ยวคลองเนี่ยจะมาเที่ยวหาร้อยอ้วนเนี่ย
อาล็อก
ว่าเลยถอดลิงยังได้สากอะ เลยว่า
ธรรมดาไหนนะ
เนี่ยนะเนี่ยตัวนั้นเนี่ยที่บอกว่าทำเหยื่อลอยอะ เลี้ยงเนี่ยกูเราชอบมากเนี่ย
อุ้ยลองกินสากเลย
ไอ้ โจนที่ปากกลางยังเลยไป
เนี่ยอ่ะ
บ้าเลย
แน่นอนนะ
อันนี้ไปไหน
เนี่ยใส่เนี่ยมี
ตายแล้วมั้ง
ยัง
สายล็อกสายไปเนี่ย
โดนยาว ตรงไหนเดียว
ตรงเนี้ย
เนี่ยเนาะ ต้องไปหาริมน้ำอ่ะ
เอ๊ะเราทำคลิปนี้เราได้คลิปไหนเนี่ย
อะไรไม่ไหว อย่างปลาไม่สวยเลยอ่ะ
แน่นอนจัด
ปลาดุกลมฟัน ลงเกลือหน่อยเปล่า เดี๋ยวเกลือมาอีก ที่ไปทาปลาร้าหน่อยอ่ะ
มันน้ำปลาไหมครับ
ไปเรือเนาะ ใช่
โอ้
แตนจอ
เป็นจอ
เอ้ยใครตาย แต่มันก็ไม่ตายมาแต่มันยังนะ
เออไม่เสียตรงเนี้ย เออเพื่อนก็มี
โอ้ย เฟลไปหมดเลยวะเนี่ย หัวขี่เลยอ่ะ
นึกว่าถ่ายไว้เรื่อยๆ
เดี๋ยวเต็ม ถ่ายเป็นช็อต
เนี่ย
ๆหม้อ
ธรรมดาที่ไหนน่ะ ลูกค้า โคตรเหลือ
ขอ
อะไรใช้ตูดปะเนี่ย
เอาทำไม
ข้าวเหนียวปิ่งไหม
หล่อทุกอย่างแล้วนะ
ทาปลาร้าบองเปล่า
ใช่เด้อ
เออ
เขาทาดีอะ
เรามาอยู่จุดนี้ได้ไงครับ
<laughs> อูดเลยอะสาเตรียมการอย่างดี
อืม บ้าเลย
ได้กินข้าวลิงเลย
<laughs> มันเริ่มมาจากใครอ่ะ
ฮะ
มันเริ่มมาจากใคร
จันตองอะ
ใครต้องรับผิดชอบครับเคสเนี่ย
จันตองอะ
ไปลางานอย่างที่อะ
เซ็งเลยอะ รู้งี้เมื่อคืน
แล้วดันเตรียมตัวกันพร้อมด้วยนะ
พร้อมทุกคนอ่ะ
โอ้โห ดู
ก็จันจุบอกว่า จะบ่อยแค่ลุงหนูนอนอยู่กันคนละตาแผลล้าไว้แล้วอ่ะ
มีการทักมาบอกว่าอะไร เตรียมตัวรอเลยอะ บ่าเลย
เขาว่ารอเลยอ่ะ
ตดเลย
ตะแคงให้หน่อยนะเนี่ย เฮ้ยเนื้อจะหลุด
ลางานอยู่บ้านแทนลูกอีพะ
โอ้ยปูตุ๋นจนสุกเลยอะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
หวานมากครับ ฉ่ำเลยครับ สด วันนี้ก็กินข้าวปลานะครับ ออกมาหากับข้าวนะครับแต่ว่า ได้แค่นี้เองนะครับ จะค่อนข้างเฟลหน่อย
หิวข้าวแล้ววันนี้
หิวข้าวครับ
ข้าว
หิว
มีหอมหมกมันเนี่ย
เอาออกมากินนี่
บ้าปลาช่อน มาแล้วเยี่ย
เรา เฮ้ยผม
ผงละ
ผมไปเลยเนี่ย
ผงอะไรอ่ะผงแดงผงขาว
ขาว
ว้า
เฉินสวิงเลย
เนี่ย
ปักอยู่อ่ะเอ้ยผมวิ่งนู่นเสียสาว
เดี๋ยว
เฮ้ยกูเราโลฟ้า อุ้ย
ลูกวิ่ง
ยกเลยจะยกเลย อุ้ยหมินด้วย โอ้ยหลุดพอดี
หลุดพอดี
โอ้ย
เอาเป้าหมิงอ่ะ
ไม่เอาแล้ว หลุดพอดีเลย
เอามาเลยก็ได้ว่าบนเรือเลยก็ได้
คนแน่นอน
ดูอ่ะ โอ้ โอ้ย คุณเราครับ โอ้ยกำลังกินข้าว วิ่งกันขากลางเลย โอ้สายสวยด้วย
นี่ฮะระยะทางที่อยู่
บอกเลยจ้ะ
ได้อันนี้
แม่มาไม่ทันเนอะ
มัวแต่กินข้าว โอ้ยเดี๋ยวทางมัน แลบๆก็ได้ นะใส่สวยอ่ะ
โลฟา
เหรอ ไปพวกเรา ครับกินแล้ว ลำบากนะ